สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรูปหล่อหลวงพ่อสว่างนะครับ หรือว่าพระครูวิบูลวชิรธรรมนะครับ แต่รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ เป็นพระวิบูลนะครับ นี่แบบนี้นะครับเขาเรียกรูปหล่อปากจูนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นรอยตะไบแบบนี้นะครับ ปั๊มเสร็จช่างก็จะแต่งครับจำเบอร์ตะไบให้แม่นๆนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่แบบนี้นะ เป็นเบ้าเป็น แม่พิมพ์นะครับ หน้าหลังนะครับ ปั๊มเสร็จปุ๊บด้านข้างก็จะถูกแต่งตะไบออกแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แบบนี้นะ จำให้แม่นๆนะครับ รอยเบอร์ตะไบนะครับ แบบนี้นะ นี่ แบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ ปั๊มหน้าหลังหากัน แล้วก็แต่งตะไบเก็บนะครับ แบบนี้นะ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ ตัวหนังสือจะคมชัดมากนะครับ แล้วก็จีวรหลวงพ่อก็จะเป็นเส้นๆนะครับ แบบนี้นะ ที่ผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับ เป็นเส้นๆไม่เรียบนะครับ เป็นเหมือนแบบหยาบๆนะ แบบนี้นะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่า เอาตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้เมื่อกี้นะครับ นี่ จุด สำคัญเลยนี่ มีทุกองค์นะครับ แบบนี้นะ ซอกแขนหลวงพ่อนะครับ ซ้ายมือครับ นี่ด้านหลังนะ จะมีเส้นเท่ากับแบบนี้นะครับ นี่ด้านบน แบบนี้นะ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับ นี่แบบนี้นะ นี่เลยนี่เลย แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะมีเหมือนกัน เส้นเท่ากับเหมือนกันนะครับ นี่ ตั้งหลวงพ่อขึ้นนะครับ ส่องไปที่ฐานนะครับ นี่ตรงนิ้วผมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ นี่ จะมีเส้นเท่ากับแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทำให้เราพิจารณาง่ายนะครับ เป็นจุดจ่ายตังก็ว่าได้นะครับ นี่ด้านก้นก็จะเป็น รอยปาดนะครับ ก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ จะเป็นคลื่นๆหน่อยนึงนะครับ ไอ้ส่วนองค์ไหนที่เรียบ ก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ90%ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับคำว่านะครับ พระวิบูลนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้นะ หัวตัวหนังสือจะกลมๆแบบนี้นะครับ นี่อย่างที่ผมวงไว้นะครับ นี่ นี่เลยแบบนี้นะ แบบนี้นะ ต้องขึ้นกลมๆแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ รูปหล่อรุ่นนี้เรียกว่ารูปหล่อปากจูนะครับ นี่แบบนี้นะ ราคาก็อยู่ หลายๆพันนะครับ สมัยก่อนก็อาจจะ 5-6 พันนะครับ นี่หูปลิ้นๆแบบนี้นะครับ นี่ทำให้ดูง่าย จุดจ่ายตังค์สำคัญ 1 จุดนะครับ ใต้รักแร้นะครับ จุดที่ 2 ก็จะเป็นตรงฐานตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ พี่ๆที่ดูแล้วมีความรู้นะครับ หรือว่ามีประโยชน์นะครับ